สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายค่ะทุกคนค่ะนิเคอิ VIP นะคะทุกคนวันที่ 30 มีนาคม 2568 นะคะทุกคนวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปดูวันที่ 29 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ขอโทษขออภัยนะคะทุกท่านค่ะปากกาหลุดตั้งมือพี่น้องมือใดก็ได้ วันที่ 29 นะคะ ใจให้เด่น 7 และ 6 รอบเช้าเด่นรอบบ่าย 4 และ 3 รอบเช้ามา 970 94 เด่นมา 7 ใจจับคู่หลุดทุกคน 4994 มาของรอบบ่าย เลขเด่นประจำวันมา 7 รอบบ่ายให้ 4 และ 3 หลุดมา 7 5 2 2 0 มาเลขเด่นประจำวัน 2 เด้ง 2 บน 2 ล่างนะคะ ทุกคนรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันเลข 7 หลุดนะคะ 4 กับ 3 หลุดมิดจัดพี่น้องขาบ่เข้าจักโตพี่น้อง เอาอยากตามต่อก็ตามต่อได้ค่ะพี่น้องอยากเรียนผ่านก็เรียนผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อสถิติก็มีเข้ามีหลุดไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน นะคะ ทุกคนเข้าเป็นช่วงหลุดเป็นช่วงพี่น้องก็สังเกตเบิ่งเอาช่วงได้หลุด ก็ไม่ต้องตามช่วงไหนเข้าก็ค่อยตามเนาะค่ะทุกคนช่วงนี้ก็ นิเคอิ VIP ก็จับยากมากนะคะทุกคนหลุดมานานมากแล้วนะคะทุกคนก็เป็นเกือบอาทิตย์แล้วบอพี่น้อง ทุกคนวันที่ 30 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 8 และ 7 เรามาดูความน่าจะเป็น 8558 8448 8118 8668 8008 8998 7887 7557 7447 7667 7117 7997ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนค่ะ อยู่ที่ 5 และ 4 5 นะคะ 5885 5775 5665 5115 5225 5005 4ค่ะ4554 4884 4774 4114 4664 4224นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกท่านค่ะ8754 8558 8448 7887 7557 7447 5กับ4รอบบ่าย5885 5775 4554 4884 4774 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ค่ะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11เลข1กับเลข6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะเด่นรอบเช้า8และ7เด่นประจำวัน1และ6เป็น8118 8668 7ค่ะ7117 7667นะคะทุกคนค่ะเด่นรอบบ่าย5และ4และ1กับ6เป็น5115 5665นะคะทุกคน4ค่ะ4114 4664นะคะทุกท่านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าเอ่ยชอบก็ตามต่อได้นะคะทุกคนค่ะไม่ชอบให้เลื่อนผ่าน ทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่30มีนาคม2568ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันๆสุขทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ